สวัสดีครับทุกคน พี่พี Singleplayer นะครับ วันนี้จะมาสรุป patch อัปเดตของ Anime Ranger X นะครับผมเพิ่งอัปเดตใหม่มาเลยนะทุกคนนี่ครับผมก็อัปเดตนี้นะเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มแรกนะทุกคนก็มีเพิ่มตัวละครใหม่มา ห้า ตัวนะฮะแล้วก็เพิ่ม new title ใหม่มา หนึ่งก็คือ title ใหม่ก็คือไอ้ตรงนี้นะฮะนี่ครับผมนี่นี่ครับที่ใช้ ห้าพัน ไข่นะในการได้มานะ Easter Defender นะทุกคนนะฮะ โอเคครับต่อไปก็เป็น เพิ่ม สอง ตัวละครสัตว์ขี่ใหม่นะทุกคนเป็นสัตว์ขี่ให้เราขี่ได้นะทุกคน ก็ตัวแรกก็จะเป็นตัวของ อ่าเขาเรียกตรงไหนนะแป๊บนึงนะกดดู shop ก่อนอันนี้ตรงนี้ shop นะฮะนี่ฮะจะเป็นมังกรนี่ครับทุกคนฮะ Mirage Dragon นะทุกคน อ่านี่ฮะราคาคือ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะฮะโอ้โหถือว่ารุนแรงมากราคานะฮะต่อไปก็เป็นอีเวนต์นะผมเพิ่มอีเวนต์ Easter Event มานะครับทุกคนแล้วก็ Easter Egg Limited Shop นะทุกคนนี่ฮะ Easter Egg Limited Shop คือตรงนี้นะครับนี่ครับก็จะมีของให้แลกนะฮะอย่างเช่นพวกเฟรนช์ฟรายนะครับผม stat key นะฮะ Trial Reroll นะครับผมทุกคนแล้วก็ Mini Moon เอาไว้ Evo ตัวน่าจะเป็นตัวนี้ Bunny นะทุกคนแล้วก็เป็น Perfect Stat Key นะฮะแล้วก็เป็น title แล้วก็เป็นไข่แคปซูลนะไฮไลท์อยู่ที่ไข่แคปซูลนะทุกคนเพราะว่าสุ่มได้ตัวละครนี้นะทุกคนก็จะสุ่มได้โก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะสุ่มได้ gem สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะสุ่มได้ Trial Reroll สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสุ่มได้ Bunny Girl นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Bunny Girl เป็นตัวละครผู้หญิงใส่ชุดสีดำนะทุกคนระดับน่าจะเป็นระดับเอ่อ legend นะทุกคนต่อไปเป็นยูโน่นะครับผมยูโน่โอกาสได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ Bunny ก็คือไอตัวที่อยู่ตรงตู้เนี่ยนะฮะเป็นตัว secret ลับนะทุกคนก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าใครได้ก็ดีใจด้วยนะครับทุกคนโอเคครับต่อไปนะฮะ มีอะไรอีกบ้าง ต่อไปนะเป็น patch นะแก้ต่างๆทุกคนก็แก้เป็นเหมือนจะแก้ cooldown นะของเอ่อโหมด Ranger นะจากหนึ่งชั่วโมงเป็นสามสิบนาทีพอนะก็คือจะลงในทุกๆสามสิบนาทีแล้วนะฮะทุกคนจากแต่ก่อนเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับต่อไปก็เป็นแก้ game pass เหมือนเกี่ยวกับการส่ง game pass นะทุกคนเหมือนมันจะแบบมีปัญหานิดหน่อยนะเขาก็แก้ให้แล้วนะครับทุกคนต่อไปก็เป็นแก้อัปเกรดตัวละครนะทุกคนแล้วก็ stat เหมือนมันแบบยังเหมือนเดิมเลยทุกคนเหมือนตอนที่วางตัวละครอะไรประมาณนี้ถ้าผมถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับประมาณนี้นะฮะต่อไปเป็นแก้ไขเกี่ยวกับตัวละครไม่ใช้ skill นะครับประมาณนี้นะถ้าอ่านถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะทุกคน เขาก็แก้ให้แล้วนะครับต่อไปเป็นแก้อันสุดท้ายก็คือแก้ตรง Challenge Reward นะก็คือพอเรากด Retry เนี่ยมันจะ ไม่เปลี่ยนด่านให้อะไรเงี้ยมันไม่มันไม่เปลี่ยนอะไรให้เลยนะทุกคนก็เขาก็แก้ไขแล้วนะครับต่อไปเป็น แก้ไข evo evo a unit grid trial reroll อ๋ออันนี้แก้ไขเกี่ยวกับ evo unit แล้วเหมือน trial reroll มัน เขาเรียกอะไรอ่ะแป๊บนึงนะขอแปลก่อนอันนี้ไม่แน่ใจ เหมือนว่าเหมือนว่าประมาณพอเรา evo ปุ๊บเหมือนมันจะทำให้เราแบบต้องหมุน trial ใหม่หรือเปล่าตอนนี้เขาแก้อาจจะเป็นยังไงหรือเปล่าอันนี้แปลไม่แน่ใจนะรู้สึกกำกวมผมรู้สึกไม่แน่ใจนะฮะต่อไปเป็น rebalance เกมแล้วทุกคน nerf gem from Love the Curse นะครับทุกคนอีเวนต์ก็คือนี่ฮะไอตรงอีเวนต์บอสตรงนี้นะทุกคนก็ nerf ให้เหลือห้าถึงสิบห้า gem นะทุกคนก็น้อยมากเลยนะครับแต่ก็ยังมี Curse Finger ให้เรา drop อยู่นะฮะแล้วตอนนี้ก็ไม่สามารถหาเอ่อยูตะได้แล้วนะครับชื่อยูตะใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะต่อไปก็เป็นอะไรต่อนะให้ดูก่อนต่อไปก็เป็น nerf the amount of trial reroll from the shop นะทุกคนก็คือ เอ่อ ไอตรง shop ตรงไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพาไปดูก่อน มันจะมี shop อยู่นะ area นี่ฮะตรงนี้นะทุกคนให้เราสามารถซื้อได้น้อยลงนะโอ้ย lag นิดนึงนะครับนี่ครับน่าจะประมาณน่าจะตรงนี้แหละนะครับทำให้เราซื้อ trial reroll ได้น้อยลงนะหรือเปล่า อาจจะตรงนี้แหละนะฮะทุกคน อ่า ต่อไปนะทุกคน เอ่อ ดูก่อน อีเวนต์ปุ๊บ ต่อไปนะครับ remodel นะ เป็น King Ant นะ remodel ใหม่แล้วก็ Hog Sword Man นะ King Ant ผมมีอยู่นะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ King Ant น่าจะเปลี่ยนไปนะแป๊บนึงนะอยู่ไหน King Ant นี่ King Ant ผมสุ่มได้ buff ได้ buff นี้เฉยเลย ถือว่าโชคดีนะ นี่ครับ King Ant remodel ใหม่นะครับ ดูดีขึ้นไหมทุกคน โอ้ยกดเผลอกดออกนะ คิดว่าดูดีขึ้นไหม ผมคิดว่าใช้ได้นะครับ ดูดีขึ้นอยู่นะฮะ ก็ดูหน้าตาน่ารักดีนะครับ อ่า นี่ฮะ ก็ดูดีขึ้นนะครับสำหรับผมนะ โอเคครับ ก็อัปเดตนี้เป็นอัปเดต ศูนย์จุดห้า นะ ยังไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะ ต้องรออัปเดตหนึ่งนะทุกคน คิดว่าน่าจะใหญ่กว่านี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับทุกคนบ๊ายบายครับ เจอกันครับทุกคน บ๊ายบายจ้า เจอกันจ้า